สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ <laughs> ก็ แวะมาอัปเดต
อัปเดต
ค่ะ
นะคะ
อาการกัน
หลังจากที่เงียบกันไปนาน เราเป็นไงกันบ้างคะแม่
ก็ตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นอยู่ระยะฟื้นตัวเนาะฟื้นตัวจากการอยู่ ในขั้นตอนการรักษานะคะกันอย่างเข้มงวด แล้วก็ โดยเฉพาะคุณแม่เองนะคะก็เป็นบุคคลที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลย
ใช่
พอเรารู้อย่างนั้นนะเรายิ่งต้องมีวินัยกับตัวเองคือทำทุกอย่างที่จะให้ตัวเองฟื้นเร็วที่สุดนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะไม่ในช่วงเวลาตรงนั้นน่ะยากมากคือสำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นโควิดจะไม่รู้เลยว่าโควิดเขามาใน step แบบไหนบ้างนะคะเขามาแบบนุ่มๆลึกๆแล้วก็มีการ
อืม
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในทุกวันได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าโควิดมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันนี้อาจจะรู้สึกดีขึ้น พรุ่งนี้ก็อาจจะ
ลงมาอีก
ลงมาอีก
อืม
หรืออาจจะมีอะไรแทรกซ้อนกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ คือมันต้อง ดูอาการวันต่อวันอยู่ตลอดเวลา มีการปรับยาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็
ค่ะ
ในช่วงแรกคือเราทุกคนคือกินยากับนอน คือแทบไม่มีใครได้คุยอะไรกันเลย
ใช่ค่ะคืออยู่ในผ้าห่ม
ใช
ใช่
่
มันจะเนาะมิกิเนาะมันเป็นอาการอย่างนั้นเลยแต่น้องมิกิเนี่ยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ฟื้นตัว ฟื้นตัวได้เร็วเป็นอย่างดีเพราะ
เร็ว
ก็ได้มาช่วยดูคนอื่นเพราะว่าเราจะต้องทำงานวัดไข้วัดความดันอะไรอย่างงี้กันเองตลอดนะคะแล้วก็สื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
เขา ใช่
อือฮึให้มิกิอัปเดตอาการของมิกิก่อนค่ะ
โอเคค่ะอาการของมิกกี้ก็คือที่ผ่านมาก็คือจะแบบมีเสมหะมีไอ มี ประมาณนั้นค่ะแล้วก็แบบมีหายใจยากบ้างเพราะว่าพวกเราปอดอักเสบทุกคนก็คือลงปอดทุกคนนะคะแต่ว่าก็คืออยู่ในขั้นที่รักษาได้แต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
คุณหมอก็จะเฝ้าระวังว่าไม่ให้มีอาการหรืออะไรอย่างอื่นที่แทรกซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วก็สำคัญมากเลยก็คือต้องบริหารการหายใจของเรานะคะ
เออใช่คุณหมอให้บริหารการหายใจใช่
อืม จริง
เพราะแม่บอกเลยได้เลยว่าต้องรักนะคะรักษาปอดเรามากๆเลยต่อนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยอวัยวะที่เราจะต้องคิดถึงมากๆเลยนะในช่วงเวลาใหม่และช่วงเวลาของโลกช่วงนี้ก็คือ
บริหารปอด
ปอดจริงๆค่ะที่ไหนที่เขามีวิธีฝึกการหายใจอะไรง่ายๆนะก็ต้องทำเอาไว้จริงๆแล้วก็แม่เองอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนก็จะต้องกลับมาดูแลเรื่องการนอนหลับของตัวเองให้มีวินัยในเรื่องแบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม
เรื่องไอของแม่แปลกว่าแม่ไม่มีไอไม่มีไข้ ไม่มีเสมหะเลยนะ แต่แม่กลับมีภาวะอักเสบได้นะคะ คือยามัน control ไว้หมดแล้ว แต่อาการข้างในเรายังมีอยู่อะ เพราะฉะนั้นมันยิ่งเรายิ่งต้องแบบว่า ทำในส่วนรอบนอกของเราให้ดีที่สุดนะคะ ในอนามัยข้างนอกของเราเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่ใน วินัยที่คุณหมอวางไว้อย่างเคร่งครัดจริงๆ
จริง เพราะว่าอย่างของแพนก็จะมีเสมหะ มีไออะไรเงี้ยค่ะ แต่ละวันมากน้อยก็ไม่เหมือนกัน ช่วงแรกๆก็คือว่ามีไม่ได้กลิ่นเนาะ ที่เราว่า
เออใช่พวกเราไม่ได้กลิ่น
ไม่กลิ่นนี่
เอ้ยเราเริ่มไอแล้วก็เราเริ่มไม่ได้กลิ่น อ๋อไม่ได้กลิ่นมันคือเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
มันแปลกมาก
ค่ะ
ใช่
สังเกตเลยนะคะกลิ่น
จริง
ทุกอย่างหายไปเลย
จริง แล้วก็พอเริ่มทานยามันก็เริ่มควบคุม
พอไม่ได้กลิ่นนี่เราจิตตกเหมือนกันนะ
จริง เราก็กลัวว่าตายแล้วความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
ใช
แต่พอมัน่ค่อยๆเริ่มฟื้นขึ้นจนตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนิดๆนิดๆแต่ว่าก็พยายาม
แต่มิกิเริ่มกลับมาละ
ทานยานอนพักอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ฟังคำแนะนำจากคุณหมออยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ที่สำคัญเหมือนกันก็คือที่เป็นก็คือเรื่องปอด แพนน่ะรู้สึกว่า เราหายใจได้ไม่เต็มปอด หรือว่าพอเราพูดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้มากไม่ได้นะ นานๆไม่ได้เลยค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเหมือนเรา เหนื่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังอยู่ในที่จำกัดยังไม่ได้เดินเหินออกไปข้างนอกเลยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
มันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ตอนนี้ก็จะพยายามที่จะหายใจลึกๆสูดหายใจแล้วก็คุณหมอก็
พูดให้ช้าลง
พูดให้ช้าลงแล้วคุณหมอก็จะมาเอ็กซเรย์ปอดเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นยังไงบ้างการหายใจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่เราต้อง เนาะดูแลแล้วก็ระวังกันก็คือรักษาสุขภาพกันตลอดในช่วงนี้ค่ะและหลังจากนี้ก็เช่นกันคุณหมอก็แนะนำว่า
ปฏิบัติเหมือนเดิมอย่างเคร่งครัดใส่แมสสองชั้น ล้างมือถูสบู่แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็
ยังคงต้องดูแล ตัวเองและคนรอบข้างกันต่อไป
ใช่ค่ะก็แล้วก็ขอบคุณฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ในทุกๆช่องทางจริงๆไม่ว่าจะเป็นแพนคุณแม่น้องรวมถึงวันรัก
ใช่ค่ะ แฟนๆของทุกคนเลยจริงๆค่ะ
น้องอัญชันนะคะ หลานๆก็จะถามกันมาแล้วก็หลานๆด้วยอีก3คนเนาะที่ถามกันมาว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ทุกคนก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดูแลรักษาตัวกันในช่วงนี้เราก็จะรีบหายค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองกันอย่างดีที่สุดนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ